ออฟฟิศนะคะ เวลาพูดถึงก็จะรู้สึกถึงบรรยากาศการทำงานจริงจัง การที่จะใส่ความสนุกสนานเข้าไปเพื่อทำให้คุณเกิด Creativity เนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ วันนี้เจ้ามี 3 เทคนิคนะคะ ที่จะช่วยให้คุณออกแบบออฟฟิศให้น่าอยู่ แล้วก็ทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆให้กับการทำงานได้ด้วยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะออฟฟิศคุณต้องมีความ functional และ comfortable นะคะ ถ้าสมมติออฟฟิศคุณเป็นออฟฟิศที่พูดถึงเรื่องของการออกแบบ graphic design ต่างๆนะ ก็จะต้องมีอุปกรณ์ มีคอมพิวเตอร์ มีสิ่งต่างๆ ที่ทำให้คุณสามารถออกแบบ graphic design ได้ เพราะฉะนั้นข้อแรกคือ key นะ ต้อง functional และ comfortable ทำงานได้และทำได้อย่างสะดวกสบายค่ะ อย่างที่2นะคะ คุณจะต้อง balance ระหว่างแคมป์และ cave ให้ดีนะคะแคมป์และ cave หมายถึงอะไรนะ อยากจะพาคุณจำลองนึกถึงเวลาที่คุณไปเข้าป่านะ คุณจะมีพื้นที่อยู่อาศัยอยู่ 2 พื้นที่นะ พื้นที่แรกก็คือในเต็นท์ พื้นที่ที่ 2 ก็คือเป็นบริเวณที่เป็นส่วนกลางที่คุณจะออกมาสังสรรค์กับเพื่อนได้นะคะ บริเวณที่สังสรรค์อยู่กับเพื่อนส่วนกลางเนี่ย ตรงนี้ก็คือบริเวณของการแคมป์นะ camping ก็คือพื้นที่ที่คุณจะได้นั่ง meeting นั่งพูดคุยกับเพื่อนนะ พื้นที่ในออฟฟิศเช่นกันนะคะ พื้นที่ของการแคมป์นะก็จะต้องมีให้เหมาะสมแล้วก็เพียงพอสำหรับการประชุม การพูดคุยในเรื่องของการ brainstorm นะคะ ตรงนี้ก็ต้องมี balance พื้นที่ที่ 2 ก็คือพื้นที่ของ cave นะคะ ก็คือพื้นที่ของการโฟกัส พื้นที่ที่จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ เพราะฉะนั้น balance ให้ดีนะคะ ระหว่างพื้นที่ที่เขาจะต้องใช้ทำงานร่วมกับคนอื่น และพื้นที่ที่เขาจะได้ใช้เวลาทำงานอยู่กับตัวเองได้ดีด้วยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะที่จะช่วยเพิ่ม creativity ให้คนทำงานได้ดีนะคะ ก็คือเพิ่มความ fun หรือความสนุกนะคะ ด้วย layout และ decoration ค่ะ ตัว layout เองนะมันก็จะช่วยเอื้อนะคะ ให้เขาเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับทีมงานได้อย่าง smooth นะ อย่างเช่น ทีมที่เขาต้องการความโฟกัส ต้องการความสงบก็ควรจะอยู่ด้วยกันเช่นกันนะคะ 3 เทคนิคนี้นะคะ ลองเอาไปใช้กับออฟฟิศคุณดูนะคะ น่าจะเพิ่มความ creativity ให้กับการทำงานได้ดีเลยค่ะ ถ้าชอบใจเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Creative Talk กันได้นะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ มีประโยชน์แบบนี้ส่งตรงถึงมือคุณค่ะ